ตอนนี้ก็เป็น ม่วงขาวครับ ประตู เซฟได้ครับ ขาว 1-2 ขาวให้มา บอลสี่เท่านะครับขาวให้มา ขาวยังไม่หายครับ ขาวยังไม่จ่าย ขาวเคาะใกล้ๆกันครับง่ายๆเคาะเข้ากลาง ขาวก็เก็บแรงไว้เจอกับทีมนี้นะครับ กี้ขาวออมแรงไว้ครับ เปิดโอ้ยิงเองครับ โอ้ยิงครับ มีตัวแจมครับ แจมทุกงานครับคนนี้ ม่วง หลอกคืนหลังไป ออกขวา ขวาได้ล็อกจะเข้ากลางติดครับติดขาวครับ ขาวพอออกขวา เปิดซ้าย 3-2 3-2 4-2 ยิงเองครับข้ามคานครับ ตัดสินใจผิดครับถ้าเคาะมาทางนี้น่าจะได้ยิงดีกว่า ม่วงได้บอลเคาะใกล้ๆครับ เข้ากลาง ออกซ้ายมา ช่างทำงาน ตัวแจมครับลงไปช่วยเขา คนขาดนะครับ ม่วงเปิดมาออกเองครับ ม่วงเปิดออกเองครับ ทุ่มไป ทำครับ เข้ากลาง ออกซ้ายไหม ไม่คืน ม่วงเก็บบอลได้ยังไม่ออกครับ เอาเก็บบอลได้ครับทีนี้เอาทางยกข้ามมา ขวาทำไงครับ เคาะเข้ากลางยิงไม่ยิงเปิดเข้ากลางมาโอ้โห ไฟหนึ่งทีครับแต่ประตูเซฟได้ครับ ม่วงเคาะบอลใกล้ๆม่วงเปิดยาวไหมขาวเก็บได้ ขาวออกขวาไหม ออกซ้ายไหม ยกข้ามมาขาวยังได้อยู่ ขาวยังล็อกอยู่ ออกขวามา เปิดเข้ากลางไหมทำไงครับทำไงขาวใส่ลูกนี้เข้าไปแล้วขาวใส่ลูกนี้เข้าไปแล้ว โอ้โห แหวกอากาศเข้าไปครับ ยิงแรงมากครับลูกนี้
เนี่ยพัด
ประตู
พอเจอทีมกูยิงไม่เป็น
เฉย ประตูเฉยครับ ประตูเฉยนะครับที่ เซฟเต็มที่แล้ว ม่วงเชียร์ครับ คืนหลังไป ม่วง เข้ากลาง คืนหลัง ออกซ้าย ช่างทำงานได้บอล เปิดไม่ผ่านครับขาวเอ้ายังได้ครับล้มเองครับทำเองยิงเรียบร้อยครับทำเองยิงเรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับขาวผิดพลาดนะครับผิดพ ลาดกันเองนะครับ ให้โอกาสยิงเต็มข้อไว้ครับ เสมอ 1-1 นะครับตอนนี้ ขาวเคลียร์ ขาวเคลียร์ เคลียร์ออกซ้ายเอากลางมา เอากลางออกขวา เคาะ 1-2 กันนะครับง่ายๆครับ เคาะ 1-2 ออกไปซ้าย ซ้ายทำไง ซ้ายเปิดออกซ้ายสุดเคาะมาช่างชำนาญเองเกี่ยวบอลได้ล็อกออกมาตัดเข้ากลาง ขาวเก็บบอลได้อยู่ขาวใส่ไปใส่ไป ติดม่วงม่วงเก็บบอลได้ให้มา 1-2 ล็อกหนึ่งที ยังได้อยู่ช่างชำนาญได้ไม่ได้ไปได้โอ้เกียร์ก็ม่วงม่วงกระดกหนึ่งทีไม่ผ่าน ติดขาวก็ได้กลับมาม่วงเก็บบอลได้ใจ หนักแรงไหมครับ ม่วงยังได้อยู่ครับมอง อยู่ครับม่วงมองโยนมาให้ใครครับ ไม่ทันครับ <laughs> เขาจะลองพลังช่างชำนาญดู ลงแทงคนหนึ่งลงแทงคนหนึ่งครับ ขาวทุ่มไป ขาวไม่ไหว ยิงไกลกว่า ยิงไกลกว่า โอ้เข้าไปแล้ว รักไก่ครับ รักไก่กำลังตอนเปลี่ยนตัว ขาวนำไป 2-1 นะครับ ม่วงเคาะใกล้ๆครับ ม่วงยังไงม่วงลงไปทางไหนจะเจ็บนะครับเพิ่งลงครับเกมแรก ทำไงครับ ช่างทำงานช่างทำงาน ยกข้ามไปถึงไม่ถึงถึงเลยครับเก็บบอล ไม่อยู่ ยังมาเขาม่วงขาวเก็บได้ ไปได้บอล โอ้ยลอดดากหนึ่งที เอาจ่ายพลาดครับขาวเก็บได้อยู่ ม่วงเก็บได้แย่งไปทำไงครับ ทำไง ยกข้ามไปครับยังได้อยู่ ยิงไม่ยิงใส่โอ้โหข้ามคานครับ ข้ามคาน เอาได้บอลเอายก โอ้โหยกมันโมงคืนมายังได้อยู่ขาว เคาะคืนกลางไหม คืนหลัง หลอกหนึ่งที คืนหลังมา เข้ากลาง ขาวเอาออกขวามาเปิดชันแลบช่างออกไปได้เตะมุมครับขาวได้เตะมุม
ซีเนียร์ทั้งหลายอ่ะ คนเรียกมึงว่าจ่ายเขาก็อ่านปากผมอีกนะ
เอายกไปมง เข้าอีกแล้วมง เข้าอีกแล้ว 3-1 ครับมงนี้ก็เข้าครับ เดี๋ยวตอนนี้ม่วงเดินเล่นกัน แล้วครับ ม่วงเดินเล่นนะครับ ม่วงเหมือนจะไม่ไหวครับ 3-1 ครับขาวนำไป ม่วงทำไงเดินเอาแย่งกันเอง <laughs> กักกันเองนะครับกักกันเอง ขาว ทุ่มมา ขาวออกซ้ายเข้ากลาง ง่ายๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับกินแดนไปออกขวามายังได้ครับเปิด ประตูเซฟตัดออกมา ม่วงได้อยู่ม่วง ยกออกมา จ่ายให้ขาวไป ขาวยังไง ล็อก 1-2 ง่ายๆครับขาวปล่อย ขาวได้อยู่ เข้ากลางเคาะ 1-2 ง่ายๆยกออกไป ซ้าย เคาะให้ซ้ายสุด คืนมา 1-2 เข้ากลางยังได้อยู่ขาวง่ายขาวพับสนาม ขาวพับสนามขาวขึ้น หลังไปขาวขึ้นไง ขาวจะคืนประตูไหมคืนประตูไปก่อนครับ ขาวออกมาขวาสุด ง่ายๆครับ ง่ายๆครับ ขาวออกสุดเลยไม่มีตัววิ่งครับ มีตัววิ่งครับ ตอนนี้ขาวนำอยู่ 3-1 นะครับ ม่วงเปิดออกขวาไป คืนหลังกลับมา เปิดยาวเฮ้ย เปิด ประตูยึกยักยักปล่อยออกไปครับ เห็นไม่ผ่านโดนแย่งไปม่วงยังปั๊มอยู่ขาวได้บอล ขาวล็อกหนึ่งทีออกไป ยังได้อยู่ล็อก ถ่ายออกซ้าย ซ้ายยังไงซ้ายเข้ากลางกลางมา ยังล็อกอยู่ยังไงครับ ม่วงแย่งไป ม่วงแย่งไป เอา 3-2 3-2ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ 3-2ได้ไม่ได้โอ้หมดเวลาครับ คนครับโอ้ยังยิงกันอยู่ เรียบร้อยครับขาวชนะไป 3-1 นะครับตรงนี้เสื้อแดงครับ เด็กผี เด็กหง เด็กหงในดงผีนะครับ เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวผมเล่น เล่นก่อนเล่นก่อนนะเกมต่อไปผมลงไปก่อนลงไปก่อน เสื้อแดงเสื้อแดงใครครับเสื้อแดงกับเหลืองนะครับ แต่ไม่มีคนถ่ายเดี๋ยวถ่ายก่อน พอดีแล้วพอดีแล้ว นี่ครับ เด็กหงในดงผีนะครับ แดงเชียร์ครับ แดงเคลียร์คนยังไม่ครบครับ เหลืองยังหาคนอยู่ครับคนยังไม่ครบครับ แดงคืนยะ ช้า ให้ต้อมครับ โอ้แดง ยกบอลเล่นอยู่นะครับ ยะได้บอล ขอไอ้ต้อม 1-2กับยะเบิ้ลกระแทกไปหลุดไปถึงประตู เหลืองโยนออกซ้าย เข้ากลางเหลืองเข้ากลางนะ เปิดออกซ้ายเคาะ 1-2 ชิงสวยมากยิงโอ้โหประตูรับกินครับลูกนี้เบาเกินไปครับ แดงกวางออกมาครับเหลืองยังเก็บได้ครับจับบอลไม่อยู่ครับ เหลือง เปิดไป ใจ เข้าไม่เข้าโอ้โหไม่เข้า เข้าเรียบร้อย เข้าเรียบร้อย ครับ ง่ายๆครับแดงโดนแล้วนะครับ แดงโดนไปแล้ว 1-0 เหลืองนำครับ ยะมองย่องย่องยิง ประตูเซฟ เหมือนส่งคืนประตูไป เหลืองเก็บบอลโยนออกมา เหลืองล็อกยังได้อยู่3 คน3 คนเอาไม่อยู่ ไหลออกมาซ้ายซ้าย 3-3 3-3แดงยังเก็บได้ครับ ต้อมทำไง ต้อมยกมาพี่แดมพี่เลียม โดนสกัดออกไปพี่เลียมตัดเข้ากลาง โดนสกัดไว้เลียม แฮนด์บอลครับยะ มีกล้องไม่ได้ยะ พลาดตลอดเลยพลาดยะ ยะไม่ชอบกล้องครับไม่ชอบเข้ากล้องนะ แดงได้อยู่ เหลืองไป แดงสกัด พี่เลียมมอง เหลืองเก็บบอลไป 1-2 โอ้โหมงได้เก็บโยนยาวตรงมา ยะยังเก็บบอลได้พี่เลียม ให้กลางไป กลางออกขวา ขวา ช่างทำงานโอ้ช่างทำงานโดนกระแทกบอลออกหลังไปครับได้เตะมุมครับ เกมนี้ครับ แบบนี้แดงได้เตะมุมครับ เปิดยังไงครับ เปิดให้ใครครับ มองชี้จะเปิดยังไง โยนโด่งมาโมงพี่เลียมโอ้โหเกือบเข้าครับสะบัด กดไม่ลงครับพี่เลียม ไม่เปิดบอลครับ มองครับเปิดสั้นเปิดยาวนะครับ เหลืองยกมาครับ ไม่ ผ่านครับโดนอ้อม ช่างชำนาญให้พี่เลียบให้พี่เลียบ โอ้ยยิงหลอกไปเองครับพี่เลียบยิงหลอกไปเอง ลูกจอจอลูกนี้ โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆครับ เหลืองยกนะ ข้ามมายะเก็บกินยะหลอกยะหลอก เข้ากลาง สองคนยังไม่ได้บอลโดนเหลืองแย่งไป เหลืองยกมาโอ้เข้าไปถึงประตูครับ ยิ้มยก เหลืองเก็บอีกแล้วครับ เหลืองทำไงเหลืองยกไหมหลอกยึกยักหนึ่งทีออกซ้ายไป เก็บได้อยู่ครับ ได้เข้ากลางมา เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห นำ2-0ครับ หลังรั่วนะครับหลังรั่ว อันนี้หลังไม่แน่นครับ แดงโดนอีกแล้วนะครับ โอกาสยิงก็มีครับยิงไม่ได้ครับ โอกาส2ลูกนะครับพี่เลียม2ลูกครับยิงไม่ได้ครับ แดง เขี่ย แดงเคาะ ล็อกหนึ่งยิงไกลโอ้โหเซฟครับประตูเซฟ แดงได้เตะมุมนะ พี่เลียม โดนเตะ ยังไงพี่เลียมมองให้ใคร ยก โอ้ประตูรับได้ง่ายๆครับประตูเปิดมา แดงเก็บได้ยะทำไงยะยิงไกลข้ามคานครับโอ้โห ยะจะโชว์พลังนะครับ โชว์พลังในการยิงครับ เหลืองได้เปิดออกมา เปิดใกล้ๆครับเปิดใกล้ๆยกมา กลาง เอายังสกัดไปทางเข้าทางเหลืองอีกเหลืองได้บอลอยู่ 1-2 ออกไหมออกไม่ออกออกไม่ออกยิงเองครับโอ้ยชนเสาครับ ชนเสาเหลืองยังได้อยู่ เหลืองล็อก เหลืองยังได้อยู่เหลืองยังได้อยู่เหลืองเปิดไม่ผ่านครับแดงเก็บได้ครับ ยะล็อกหนึ่งที่ไก่พลาดครับเหลืองตัดไปครับเหลืองตัดได้อีกแล้วครับ เอาล็อกหนีเฉยๆเลยครับ ทำไงโอ้โหแตะยาวครับแดงแดงแดงสี่คนแดงสี่คน แดงสี่คนทำไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แดงสี่คนเปิดโอ้คืนประตูเฉยเลย เหลืองโดดยาวมา มงสะบัดหนึ่งที แดงหลอกหนึ่งที ไป เตะคืนไปอาจจะฟาวนะครับฟาวตอนไหนไม่รู้นะครับ เปิดใกล้ๆออกขวามา บอล เอ้าชำนาญชำนาญใช่ชำนาญล็อกได้หนึ่งที่ยิงติดอีกแล้วครับยิงจอๆพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมยิงไม่เข้าอีก พี่เหลี่ยม3ลูกยิงไม่เข้า โอ้ยพี่เหลี่ยม3ลูกครับยิงไม่เข้าครับ โอ้ครับยิงไม่เข้าอ๋อเดินสักเพลงครับเดินเข้าเพลงแล้ว ไหวไหมพี่เลียมจะไหวไหมเอ่ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเข้าไปเลยพี่ เปลี่ยนตัวครับพี่เลียมเปลี่ยนตัว นะครับ เปิดออกมาขวา โอ้พี่เลียมยิงไม่เข้าแล้วเจ็บเลย เอาเหลืองเปิดออกมาหลุดได้ไงครับดกกระดกข้ามไปโอ้โหเกือบเข้าครับ ยะวิ่งไปเก็บบอลได้ครับวิ่งมา เข้ากลางมาให้ต้อมต้อมออกขวาไป ออกขวาไป ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม สะดุด ยิ้มสะดุด3-2 3-2เบิ้ลโอ้โหโดนยะสกัดออกมา เหลืองยังได้ทุ่มครับเหลืองทุ่มใกล้ๆ1-2ใกล้ๆครับพอเข้ากลางเก็บบอลกระชอก ประตูแดงเปิด ช่างทำงานหลอกถึงที่ ฐานพิทัศน์เปิดโอ้ไม่มีใครเลยครับ เปิดไม่ถึงนะครับ เหลืองได้บอลมา อ้าวเหลืองเขี่ยมาแดงแดงไปไงแดงให้ช่างทำงานช่างทำงานล็อก เข้าไปเข้าไม่เข้าแล้วโอ้ยยิงหลายลูกมากครับ โอกาสเยอะมากครับ ตอนนี้เหลืองยังนำอยู่2-0ครับเหลืองล็อกเหลืองล็อกล็อกโอ้ ล้มไปครับ โดนสะกิดล้มครับ แดงฟาวครับแดงฟาว ยังได้อยู่ เหลืองทำไงยังได้เปิดบอลครับเปิดบอลออกซ้าย ซ้าย เหลือง เหลืองเก็บบอลล็อกเข้ากลาง เข้ากลาง เล่นง่ายมากครับเหลืองเปิดเข้ากลางยังได้ครับยะเก็บกินครับยะทำไงครับยะจะให้ใครโอ้ย ไอ้เสื้อแดงยังได้อยู่ เกี่ยวได้ยิงเข้าไปเข้ายิงยิงเข้าไปเข้ายิงยิงเข้าไปเข้ายิงออกมาเองครับโอ้โห โอ้โห ยิงออกไปเองนะครับโอกาสเยอะมากครับ โอกาสเยอะมาก โอ้ คือบอลสี่เส้านะครับ อันนี้ม่วงกับเหลืองครับม่วงกับเหลือง เหลืองตัดบอลได้เหลืองตัดบอลได้ครับ หลอกหนึ่งทีเหลืองได้บอลเหลืองได้บอลไปยิงไกลไม่เข้าครับเรียบ ม่วงได้เปิดบอลครับ อ๋อมีแดงไปแจมหนึ่งคนครับม่วงได้เปิดบอลม่วงออกขวา เข้ากลางมา ออกซ้ายซ้ายมอง ซ้ายมองไม่จ่ายครับ คืนไปตรงกลาง กลางจะยกไม่ยกหลอกหนึ่งทีจ่ายเข้า กลางมา เหลืองตัดได้ครับ เหลืองได้บอลเหลืองมองซ้ายตัดออกไปจับบอลไม่อยู่ มองได้เปิดบอลครับ ม่วงเปิดบอลมา
ตัดเข้าในนี่เปเล่นเสาสองโล่งๆเลยเนี่ยโอ้โห
มองอยู่ ออกขวา ออกขวาเข้ากลางนะจับบอลไม่อยู่เหลืองเก็บได้ครับ เหลืองล็อกไม่หลุดครับ 2-1 ม่วงได้บอล ไปครับมองออกหนึ่งที่ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยสองคนเอาไม่อยู่อ้าวเหลืองเก็บได้ครับ เหลืองได้บอล เหลืองล็อก ยังได้อยู่ เหลืองยังได้อยู่ครับเคาะหนึ่งทีครับ เข้ากลางนะ ม่วงเก็บได้ กระชากขึ้นไป กระชากขึ้นไปยังอยู่ ยังอยู่ กระชากไว้ใจ ติด ไปทางไหนครับบอลมองไม่เหลืองเก็บได้ครับ เหลืองยังได้บอลอยู่ครับ เป็นประตู ประตูเคาะมา กระเด้งครับไปประตูรับได้ประตูไปที่เหลืองเหลืองยังได้อยู่ครับ เหลืองได้เปิดครับ ทันไหมครับทันครับ เหลืองทันครับเหลืองตะวันมากลางยิงไม่เข้าครับโดนประตูสกัดครับ เตะออก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ข้างเลยครับ
ใครช่วยประตูเลยอ่ะช่วยประตูหน่อยเบล
ม่วงผสมเขียวครับ
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองขอเปลี่ยนตัวไม่ไหวครับ นี่ครับข้างสนามมีอยู่2ทีมครับ รออยู่ครับ เหลืองทุ่มมาเข้ากลางจะยิงหลอกหนึ่งที่ยิงติดยิงเรียบร้อยโอ้โหยิงเรียบร้อยโอ้โห กระเด็นเข้า เรียบร้อยครับ เหลืองนำ1ลูกครับเหลืองนำ 1-0 ครับ เหลืองนำอยู่ครับนี่แม่ ม่วง ไปเขี่ยบอลนะครับ เขี่ยมา เกินหลังไป ม่วงใส่จะหมดครับเล่น2เกมครับสงสัยจะหมด ลากขึ้นมาครับลากขึ้นมา ล็อกหนึ่งที เปิดไม่ผ่านครับเหลืองเก็บกินครับ เปิดเหลืองโอ้ไม่ทันครับ ออกข้างเลยครับ
ไม่ถ้าเลียดอ่ะถ้าเลียดอะทัน ไอ้เหี้ย
ม่วงในบอลทุ่มไป ทำไงครับล็อกล็อกล็อกไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิด เปิดติด เหลืองยังได้อยู่เหลืองเข้ากลางมา ให้ไม่ให้ครับกระชากมาคนเดียวกระชากมาคนเดียวให้ซ้ายไปเปิดไม่เปิด เลือกยิงไม่เข้าประตูเซฟ
ป๋าไปเป็นดาราไหมเนี่ยเอา
ประตู
บอลเอาป๋าไปเป็นดาราโป๊เลยดิ
เหลืองทุ่ม เหลืองเปิดสวยครับ เปิดไม่ติดเปิดไม่ออกหลุดครับติดครับ
ครึ่งชั่วโมงไม่แตกเพราะอะไรนะยังไม่แก้ผ้าไง
เหลืองในทุ่มครับเหลืองในทุ่มอยู่
ไม่ได้นั่งกินนั่งโมอยู่
ทุ่มมาบอลทำไงครับเขี่ยมัน ทีเขี่ยกลับหลังมา ยก
เป็นไรโจร
โค้งโค้ง โอ้โหเกือบได้เอาไงโอ้โหโดนก่อนโดน ม่วงสกัดเอาไว้ก่อน ม่วง1-2ม่วงยก ได้อยู่ม่วงยังได้อยู่ ทันไหมครับทันไม่ทัน ประตูออกมาแย่งบอลไปเหลืองเปิดมา เอาเกือบหลุดครับ เหลือง <laughs> เหลืองม่วงแดงม่วงหมดครับ ม่วงยังได้บอล
มาจะได้สบาย
ม่วงได้บอลครับ
ฮะ ไม่ใช่ฟรี
จะเปิดไม่เปิดเปิดออกขวาไป เปิดยาวครับเปิดยาวมา เหลืองมงได้สกัดออกมาเหลืองเก็บได้ครับ เหลืองไปไงครับเหลืองเลี้ยงไป สับขาหลอกแล้วก็จ่ายบ้าน ม่วงได้บอลจ่ายเข้ามากลางครับ จะออกไหมครับออกขวาครับม่วงออกขวาไป เปิดกลับมาคืนไม่ทันครับเรียบร้อยครับ เหลืองได้บอลเข้ากลาง เข้ากลางเปิดออกซ้าย เก็บบอลหนึ่งที คืนหนึ่งลูกครับคืนมาแล้วครับคืนมา ม่วงสกัดได้ครับ ม่วงล็อกหนึ่งทีทันไหมครับไม่ทันครับเหลืองเก็บบอลได้ เหลืองทำไหมครับเหลือง หลอกจะยิงไม่ยิงจ่ายมา หลอกหนึ่งทีจ่ายเข้ากลาง ม่วงจับได้ครับ เอาครับไปแล้วครับเปิดไปครับเปิดมาครับโอ้โหวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาคึกครับ นี่มาพยศ ม่วงทำไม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 ม่วงล็อก เข้ากลางโดนติดเหลืองครับเหลืองสกัดออกไป ม่วงในทุ่ม ม่วงในทุ่ม ทุ่มเข้ากลางไปครับ นะครับมองเรียกยกสูงสูงยกโด่งโด่งโอ้โหเหลืองสกัดออกไป เซนเตอร์สกัดออกไปครับเหลือง ยังได้อยู่ครับม่วงได้ทุ่มครับ ม่วงได้ทุ่มครับ ม่วงโยนยิงเลยครับกะยิงเลยครับม่วงกะยิง ออกข้างออกหลังไปครับ เหลือง ได้เปิดออกมานะครับ เปิดซ้ายออกซ้ายเข้ากลาง เหลืองเข้ากลางมา เหมือนจะยิงยิงครับโอ้โหเชือบเข้า ยิงออกไป เฉียดเสาไป คืบเดียว ม่วงทำไงม่วง1-2ตรงกลางเปิดไม่เปิดเปิดยาวโดนสกัดออกไปเองครับ เตะออกไปเองครับ เหลืองได้ทุ่มครับเหลืองเข้ากลางมา เหลืองเข้า กลาง หลอกจะจ่ายจะยิงจ่ายออกขวามา เข้ากลางไป เหลืองยังได้อยู่เคาะกันง่ายๆครับเหลือง คืนหลังไปครับ ออกซ้ายเหลืองออกซ้ายไป ตัดเข้าข้างมาครับหน้าเก็บได้ครับเหลืองทำครับเหลืองทำครับ เอาไม่ยิงหลอกจะยิงแต่ไม่ยิง เหมือนจะยิงหลอกประตูหลอกประตู หลอกโอ้โหมันไม่ได้ครับ หมดเวลาครับ หมดเวลาเหลืองชนะไป1ลูกนะครับเหลืองชนะไป 1-0 ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ผมแพ้จริงนะถ้าเตะ10 โมงผมก็วิ่งไม่ออกนะ
เอาจริงครับ พี่เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
แมนยูนะครับ
ครับ
แมนยูครับ
นะ
แมนยูแมนยู
แมนยูนะครับแมนยูแมนยูครับ
เชลซี
เอาเชลซีครับเชลซีครับเชลซี
ถามพี่ยะถามพี่ยะพี่ยะ เชลซีเชลซี
ยะ
เรื่องแมนยูต่อลิเวอร์พูลจะหามาก
ยะ
เด็กแมนซีแมนซี
นะครับ แมนยู ยะยูยังเมื่อคืนก่อนลิเวอร์พูลเข้ารอบมานะ
อ๋อที่ว่าบวยติดคอนะ
เอ้ยคนละเรื่องเลยคนละอย่างกันแล้ว
ฟอเรสต้องมาฟอเรสต้องมา
ฟอเรสต้องมาแล้วงานนี้
ไม่ใช่ไม่ถูกกระโหลกกับเสื้อขาว
เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
แมนยูโอ้โห เชียร์ทีมอะไรพี่
เชลซีครับ
เชลซีโอ้โห เชลซี2พี่แรมเชลซี
3-3ป๋าคนหนึ่ง
ป๋าเชลซีเหรอโอเคครับ
ช่างชำนาญก็เชลซี
ผมนะครับไม่ต้องบอกนะครับ
ไม่ต้องบอก
แฟนอาร์เซนอลครับ
แมนยูแน่นอน
เอาแล้วพี่ด้วงพี่ด้วงบอกพี่ด้วงเลยพี่ด้วงบอกแทนพี่ด้วงเลย
นี่ผมอาร์เซนอลนะครับ ฉายาครับฉายา รอครับ โอ้ยเข้าไปแล้วนะครับ พอดีน้องเขา เจ็บนะครับ น่าจะขาหักนะครับ ก็รอรถพยาบาลมารับอยู่นะแล้วก็ซ้อมยิงกันก่อนนะ มา โอ้ย โหดมากครับโหดมาก ครับ ตอนนี้ก็ มีน้องเจ็บนะครับ ก็พักไปครึ่งชั่วโมงนะครับ น้องเจ็บนะครับ ต้องเรียกรถพยาบาลมารับนะ